เจ้าก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับเกมคาราบาว2บัวลอยเจ้าเพื่อนยะมันเล่นกันเยอะจ้ะเทรนมันแบบมันมาแรงนะบัวลอย <laughs> เกมเนี่ยแต่ตัดลาทิ้งได้ไหมแบบมันยังไม่บูดอ่ะมันยังไม่ขึ้นลาก็กลายเป็นเกมคาบาว2แทนนะฮะโอเคนี่สาระมีอยู่จริงยิบหายสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม Action MMO RPG นะครับจะมาลองสัมผัสกับคาบาล2ดูนะจริงๆมันเกมมันก็เปิดนานแล้วชิบหายสำหรับการสร้างตัวละครนี้นะก็จะมี6อาชีพก็จะมี Warrior นะฮะที่เปิดมานี่เอาเลือกเพศได้ด้วยเหรอ What โอ้เลือกเพศได้ด้วยตั้งแต่แรก นะ ก็ดีนะฮะแบบบางเกม RPG อย่างเงี้ยนะฮะคืออาชีพนี้มันจะเป็นเพศตายตัวอย่างเช่น Warrior อย่างเงี้ยบางเกมอาจจะเป็นต้องเป็นผู้ชายนะ Warrior อย่างเงี้ยอย่างเช่นนักธนูนี่ต้องเป็นผู้หญิงนะชอบเนี่ยฮะสำหรับที่เลือกเพศสำหรับอาชีพได้นะฮะแน่นอนว่าเราต้องเลือกผู้หญิงนะฮะโอเคเราจะมาพูดถึงแต่ละอาชีพกันว่ามีข้อดีอย่างไรนะฮะอาชีพ Warrior นะฮะเป็นอาชีพทะลุทะลวงฟันระยะประชิดบ้าคลั่งอย่างไม่หยุดยั้งนะก็เป็นอาชีพที่ จะเรียกได้ว่าสิ้นคิดก็ ใช้ได้อยู่นะก็น่าจะแบบยืนบวกได้พอตัวนะฮะแล้วก็ damage ที่สูงส่งมากๆ Wizard เนี่ยเป็นอาชีพต่อไป Wizard เนี่ยเป็นนักเวทอยู่แล้วนะฮะแต่ตัวละครนี่มันอะไรกันเมื่อกี้เด้งเลยนะเนี่ยหมายถึงแบบเนื้อแบบเนียนมากเลยเกมนี้ โอเคนะ Wizard เป็นอาชีพที่ใช้เวทระยะไกลนะฮะยิงห่างๆอย่างห่วงๆเป็นอาชีพที่ เน้นเอฟเฟกต์ตะการตาระเบิดตุ้มตามนะฮะเกิดเป็นโกโก้ครันช์ขึ้นมาทันทีสำหรับความอึดแล้วไม่น่าจะมีนะไม่มีเลยดีกว่าไม่ต้องมี Force Blader นะฮะดาบเวทอาชีพที่มีโจมตีธรรมดาผสมกับเวทประมาณนี้นะฮะแบบใช้ดาบเวทแบบอาชีพนี้มันเท่นะฮะเนี่ยผมว่าเกมนี้นี่อาชีพนี้น่าจะเป็นที่นิยมนะน่าจะเป็นอาชีพสิ้นคิดแล้วสำหรับเกมนี้ <laughs> มันเท่นะฮะเนี่ยดูลองดูแบบผู้หญิงดิ โอ้พระเจ้านี่มันสาวน้อยคาตานะจะเน้นเรื่องความรวดเร็วนะฮะตีระยะใกล้และถึงกลางนะต่อไปเป็นอาชีพรับตีนเพื่อนนะ <laughs> Force Shielder ก็เป็นอาชีพที่สำหรับคนที่ชอบโดนกระทำชำเราก็เลือกอาชีพนี้กันได้นะอาชีพนักธนูเป็นอาชีพที่ยิงห่างๆอย่างห่วงๆอีกแล้วเช่นเคย Force Archer นี่ก็น่าจะเป็นธนูเวทนะฮะต่อไปก็เป็นอาชีพพระของเราโอ้แม่พระพ่อพระเป็นอาชีพที่อยู่ง่ายเล่นเล่นง่ายอยู่ง่ายมีสังคมโซเชียลมาทักเยอะแยะเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ต้องการสำหรับเกม RPG อยู่แล้วเป็นแบบคนดังเลยนะฮะเป็นอาชีพที่เน้นฮิวมีจิตใจการอยากเป็นหมอดื่มเปปทีน Warrior ดีกว่ามาแบบเน้นทะลุทะลวงแบบยืนบวกนะขี้เกียจหลบโอเคเรามาถึงหน้าแต่งตัวแล้วฮะขอสัญญาเลยว่าไม่เกิน5นาทีแน่นอนแต่ถ้าเล่น The Sims นี่กูแต่งตัว2ชั่วโมง <laughs> ใช้ได้ตรงนี้รู้ไหมทำไมถึงเลือกทรงนี้เนี่ยเพราะทรงนี้มันเป็นวิธีเลือกที่ฉลาดที่จะตัดการแต่งหน้าของเรานะอย่างเช่นแบบเราจะเลือกหน้าตาอย่างเงี้ยไม่ต้องมานั่งปรับนะฮะเพราะว่าผมมันปิดอยู่ไม่ต้องปรับเห็นแค่จมูกกับปาก ฉะนั้นเราจะไม่แต่งหน้าตานะข้ามไปรูปร่างเหรอเตี้ยสุดๆไปเลยเดี๋ยวมีเสื้อผ้าให้เลือกด้วยเหรอโอ้อันนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่ได้โอเคอันนี้ยังพอได้อยู่ ดาบใหญ่ยักษ์เอาแบบนี้ดีกว่านะมันดูแบบ สมถะดีมีปะแก้มด้วยว่ะ มีปะ <laughs> โอ้โห แต่งหน้าขาวโจ๊กเกอร์ชิบหายปะแป้งปะแป้งเอามีลายนี้แล้วกันอ่ะขี้เกียจเลือกชื่อเห็ด น้องเห็ดเรา หัวเห็ดนี่ HED เห็ดนะ โอ้มี cutscene นะฮะ เด็กน้อยพูด ส่องแสงแล้วก็ ชายหัวงอก ชายหนุ่มหัวงอกโลลิคอนมานั่งมองเด็กนะฮะเอายกมือ เอ้ยเดี๋ยวทำไรนะ โดดโจ๊ะ ยิบผายมันฆ่าคนในหมู่บ้าน โอ้ยกลุ่มพวกนี้มันโลลิคอน <laughs> มันต้องการเด็กเหรอเนี่ยใช่ไหม นี่ตัวแทงมาแล้วครับ มาไม่เป็นไรหนูน้อย พี่สาวจัดการให้ โอ้โหหลบแบบ เส้นผมนี่แบบไม่ปิวหน่อยเหรอ ไป จัดการได้หมดแล้วตายหากันชิบหายเอาเด็กหายไปแล้ว ชิบหายมึงเอาไปตอนไหนเนี่ยกูอุตส่าห์เท่อยู่ดีๆ ว่าจัดการได้หมดแล้วนะเนี่ยโอ้โหตัวแทงมา พี่บึก โห ชาร์จพลังโหเคียวสวย เจอเคียวสวยเข้าไปเป็นไง งงกันดิโอ้เคียวรวยด้วยตอนนี้โอ้โหมากันเยอะเลยจัดไป ปั่น skill 2อะไรปั่นน้ำปั่นป้าเชง น้ำมันน้ำหมักไอ้บ้าเดี๋ยว ปั่นอีกปั่นอีกโอ้โหเรียบ อ่ะ ง่ายขนาดนี้เลยเหรอโอเค skill 1นี่ฟันธรรมดาปะ1ธรรมดาเนี่ยตันโจโจ skill 2น้ำปั่นป้าเชง skill 3 skill 3ไม่ได้ลองเลยไอ้ชิบหายตายก่อนแล้วไปวิ่งไปโอ้เด็กน้อยไม่ เก่งมาตั้งนานกูโดนช็อตทีเดียวน็อก ไม่พี่ไม่ดินหลุดแล้วไปแล้ว ไม่พี่สาวโอ้ไม่จับปากจับปาก ขอพลังแสงสว่างจงสถิตกับท่าน ฮิวฮิวโอ้โหน้องสาวน้องสาวเป็นสายฮิว น้องสาวเราเป็นสายฮิว พี่ จงจำไว้น้อง เอ็งเป็นสายฮิวดีแล้วเข้าสังคมง่ายอยู่ง่ายในโลกนี้ ข้าไม่สามารถมองเห็นหน้าชายคนนั้นได้กูเห็นกูแคปหน้าจอให้ดูไหม ถ้าที่ข้าจำได้เขามีผมสีขาวแน่นอนแหละถ้ามึงไม่เห็นมึงก็ตาบอดสีละข้าตามหามาทั่วทั้งทวีปตรวจสอบทุกๆข่าวลือ แต่ก็ไม่มีใครพบน้องสาวของข้าสรุปมันเป็นน้องสาวใช่ไหมโอเค อย่างไรก็ตามข้าได้พบกับใครบางคน ที่อ้างได้เห็นชายผมขาวที่แข็งแกร่งในทวีปเก่า โอ้แข็งแกร่งแล้วน่ะ มีเด็กหลายคนหายตัวไปที่นั่นเช่นกันไอ้นี่มันโลลิคอน ที่ไหนสักแห่งในดินแดนนี้ข้าจะพบน้องสาวข้า ในการที่จะเข้าถึงข่าวสารในทวีปใหม่นี้ ข้าเลยตัดสินใจจะเป็นนักรบรับจ้าง และจะเป็นโคฮาเงะให้ได้เลย เอ้าไม่ใช่ผ่ายโอเค ตอนนี้เราอยู่ในทวีปใหม่นะฮะ เมื่อกี้ที่เราโดนไอ้พวกกลุ่มคนโลลิคอนแย่งตัวน้องสาวนั่นทวีปเก่านะ น่าจะใช่จากเรื่อง โอเค เรามารับ quest กันดีกว่านะ กดรับ quest ก็คลิก
레트섬은 처음인가요?
โจะ missing shield เด็กที่หายไปนะ โอเค กด F สำรวจ item tablet fresh โอเค เราสำรวจแล้วฮะ อ๋อ คือคลิกตรงนี้คือมันเดินให้อัตโนฮิปโปโปเตมัสเลยครับ เฮ้ย มันก็ดีนะ โคตรชอบเลยระบบเนี่ย มันแบบเอาเวลาเดินไปนั่งซดมาม่าดีกว่านะฮะ skill หนึ่งโจ โจ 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 นี่มัน skill แบบตีธรรมดานี่หว่าใช่ไหมน่าจะเป็นตีธรรมดานะ ไม่เสีย นี่ไงไม่เสีย MP skill 2โจ เอ้า เฮ้ย โอ้โห เทสกาเทนโช เอ็กคลิเบอร์เนี่ย เมื่อกี้ skill 2นี่น่าจะเป็นระยะไกลแบบกลางๆอยู่นะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะ มา skill 3นี่จะเป็นอะไร โจ โอ้โห เป็นการฟาดแบบรุนแรงมากๆ แล้วทำอะไรเนี่ย จงคุยกับสเกลเกาจู <laughs> สเกลเกาจูเกาชูเนี่ยเกาจู ถุย
계속 괴물 처치를.
โอเค เด็กที่หายไป ท่านพบเด็กไหมไม่พบ ไม่งั้นกูจะถามมึงทำไมล่ะ โอเค เด็กหายท่านไม่กังวลกับเด็กๆหรอ กูกังวล ไม่งั้นกูจะถามเหรอ พักสักหน่อยเขาจะค้นหาต่อให้เอง คนทวีปนี้นี่ เป็นมิตรอยู่พอสมควร เป็นมิตรไม่ใช่มิตรดิ แบบเราจะหาอะไรเขาก็ช่วยหาได้นะ เราเป็นแค่นักรบรับจ้างเวลหนึ่งโง่ๆธรรมดา ก็ยังช่วยหาได้นะ โอเค เรามาตีปูเหรอ โอ้ ปูนาขาเกเอ้ย ไอ้ใครมันมาตี ใครมันจะมาแย่งรัดช็อตเหรอ ชื่ออะไรเนี่ย นี่มึงได้ตั้งใจตั้งชื่อจริงๆป่ะเนี่ย สยจฉฟ What the fuck นี่มึงเอาหัวกระแทกคีย์บอร์ดแล้วตั้งชื่อใช่ไหมนะ skill 3นี่เป็น skill หากินนะ มันแรงดิ ตี2ทีตายนะแล้วมันมี combo ในตัวด้วย โอเค ครบแล้ว พูดคุยกับ scout ทอมคอลิน นึกว่าทอมครูซนะ <laughs> เออ จะได้ขอลายเซ็น The Mission Impossible เป็นไงบ้าง ไปหาเขา อ้าว ชิบหายเข้า cutscene เฉยๆอิสลาน Let's cutscene กำลังหาเด็กกันอยู่ฮะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแวบๆ เมื่อกี้นั่นมันไอหัวหน้ากลุ่มคนโลลิคอนนี่หว่า เอาแล้วใครมันมายืนอะไรหลังกูเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ตกใจ ชิ <laughs> บหายดูการแต่งตัวของเขาเนี่ย โอ้โห ใส่หน้ากากแบบฆาตกรโรคจิตมาเชียว โอ้โห ยืนข้างหลังกูซะแบบสะดุ้งเกือบกรี๊ดแล้วไงว่าเด็กที่หายไป พวกเราไม่พบเธอเลย ไม่ใช่ชิวสมบูรณ์ โอเค quest แรกผ่านไปได้ด้วยดี เราจะได้ โอ้ skill point มานะฮะ เอาไปอัพ stat ได้นั่นเอง stat ที่จะอัพคือ Max HP เลย 2 All Attack Type 4 แม่งไปเลย เออ นั่นแหละ จริงๆอะอยากจะเน้น cri ด้วย เมื่อกี้เห็น Critical Accurate อยู่ กดใช้กระเป๋าเหรอสวมใส่ item โอเครู้โอเคพูดคุยกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยว <laughs> มันจุฬาโอ้โหจุฬาเฉยนี่กูดัดแปลงชื่อเขาหมด <laughs> พูดคุยกับ Grandmaster อ๋อไม่ใช่ Grand Theft Auto <laughs> นี่มัน GTA คือการคุยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเกมแนวนี้นะฮะแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเบื่ออยู่พอสมควร <laughs> ที่ต้องมานั่งคุยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอ้ยก็ต้องมานั่งเดินคุยอย่างเงี้ยแหละฮะสมัยนี้มันคงจะมีมั้งโทรศัพท์เนี่ยสำหรับคนที่รักในเอกลักษณ์นี้อยู่แล้วก็เพลินๆนะฮะอ่านเนื้อเรื่องไว้ด้วยแล้วก็รับไปด้วยนะแต่เรามาเรียนรู้วิธีการเล่นเฉยๆนะพูดคุยกับแวตนี่มันไอที่มันหัก 7% ตอนซื้อของใช่ไหมภาษีมูลค่าเพิ่มนะโดนแวตแดกไป 7% ตลอดเลยฮะตอนนี้ quest ย่อยใช่ไหมไอสีส้มนี่ quest ย่อยแน่นอน quest หลักสีเหลืองว้าย quest ย่อยของเราคือกำจัดไอพวกด้วงนี้ให้หมด โจเข้าไป เอื้อโหฟัน3ทีตายนะโคตรสุดยอด โอเค โอ้ยโดดโอ้ยโอ้โหตีแรงยังวะ เอ้ยเลือดเหลือ 71ชิบหายเฮ้ยอย่าจะตายจะตายจะตายไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่สู้ไม่สู้สู้ลองสู้ดูจะตายไหม หึมหึมนี่ quest ผ่านแล้วครับเมื่อกี้ใช่ไหมผ่านแล้วโอเคได้รองเท้ามาครับโอ้โห มีแต่อาชีพอื่นทั้งนั้นเลยมีถุงมือกับรองเท้าเนี่ยแหละเป็นธรรมดาครับสำหรับเกมแนวนี้มันจะได้ของอาชีพอื่นมากกว่าของอาชีพเรานะพูดคุยกับแวตภาษีมูลค่าเพิ่มต่อภาษีมูลค่าเพิ่มไม่อยากคุยกับมันเลยว่าไงเจ้าแวต 7% Level up แล้วจ้าเฮ้ยนี่มันลุงที่มันอยู่ใน cutscene นี่หว่า ที่ตัวแรกเลยที่มันมองไปแล้วก็เจอไอ้กลุ่มคนโลลิคอนนั่นน่ะอ๋อนี่ไงว่าสายแล้วเฮ้ยอะไรวะ alternate 3อู้ ได้นกกระจอกเทศมาครอบครองรับ quest ต่อนะฮะแล้วก็ กำจัดไอ้บ้านี่อีกเลยแหละ ไม่เป็นไร3ตัวเอง จัดไปให้ครู ย่า ย่าโอ้ย2ทีตายแล้วครับเป็นการวิวัฒนาการของเลเวลที่เห็นได้ชัดเจนมากๆ2ทีตายเมื่อกี้ติด cri ด้วยนะน่ะโจ โอเคไปคุยกับลุงภาษีมูลค่าเพิ่มต่อ แล้วมันโดดข้ามไม่ได้เลยว่าไงลุง ลุงปวดไหล่แล้วเหรอให้นวดให้ไหมคะเดี๋ยวไปให้นวดถึงบ้านเลย Sticky Sword ไม่ใช่ Sticky Bomb เหรอไม่เป็นไรเว้ยนกยูงเรานกไม่ใช่ดินกกระจอกเทศเราวิ่งเร็วนกกระจอกเทศฉบับแฟนซีอะไรเงี้ยโอเค item ถูกสวมใส่ สวมใส่อะไรอะ ไฟดาบโจโอ้โหได้โซ่โจให้ไปหากาดกัปตันอเมริกาอีกแล้วไปนำทอมครูซนำทอมนำโค้ด <laughs> แล้วมันให้หาอะไรเนี่ยนี่ปะ นี่ไง แล้วไอหมูบ้า หมูบ้า หมูโอ้ยติดคลีติดคลี นายอย่าแย่งเรานายอย่าแย่งเราว้ายโดนตัดหน้าว้ายเราเก็บทอมครูซมาให้แล้ว ว้าย quest ให้ไปล่า ตัวอะไร โอเคมีคัส Cutscene เนี่ย cutscene สำรวจป่าท่องโลกกว้าง navigator ตัวบ้าอะไรวะเนี่ย กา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 มันตัวอะไรวะคล้ายๆในบาดากาก้าเลยนั่นฮะมันอยู่บนนั้นใช่ไหม จาก cutscene เมื่อกี้นี่ไงเนินเขาใช่เลยโอ้โหมีคนมารอเพียบเลยชิบหายแล้วแต่ละศพ โอ้โห เดี๋ยวมารออะไรกัน โจ โจ ขอติดคลีติดคลีซะหน่อย ขอนะ ขอติดโอ้ยตายตายตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตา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 ยเดี๋ยวโอเคกินยาเมื่อกี้จะตาย เย้ quest ผ่านว่ะ เอาว่ะ นี่เราสามารถ last shot ไอ้3คนนี้ได้เหรอเนี่ยโอ้โห เป็นอะไรที่ใช้ได้มากตกที่สูงเป็นไง โอ้โห เลือดลด144กูจะไม่โดดที่สูงอีกต่อไปโอเค Sandman ว่าไงมนุษย์ทรายหัวนี่โล้นมาเชียวสะท้อนแสงด้วยชิบหายรับของไม่ได้กระเป๋าเต็มเชิดขยะทิ้งแล้วก็รับ นั่นแหละ สุดจะยอดไปเลย ล่าคานิสคานิสคืออะไรนั่นไงโอ้โหคานิสเทสกาเทนโช อุ้ยติดคลีนั่นน่ะ โอ้โหกัดกู128เทสกาเทนโช วิ่งรัน ลากไปหาลากไปหาลากไปหา จะกลับจะกลับอย่าเพิ่งถอยกลับ ไม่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 เทสกาโชโอ้มันหนีไปแล้วโจ อุ้ยโอ้จะตายจะตายจะตายโอ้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  โอ้ โอ้โอ้โหจะตายโอ้ help help me ไปฆ่าคานิดป่ะน่ะนั่นแหละช่วยเราหน่อยไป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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตี ตีนั่นไงเรามีหมอเทพเทวดา หวด ไม่ได้อ่ะโหเอามาขอต่อสู้อะไรกับกูอะ มาใครมา PVP กับเราโอ้โห ฆ่าฉันให้ตาย อ้ว The fuck มึงให้กูตีอะไร โอ้ shit ตีทีละหนึ่งมึงมาขอต่อสู้แต่มึงดูเวลโอ้850ไอ้เหี้ย ตีที่850เนี่ยมาช่วยกันทำมาหากินกับไอ้คานิดเนี่ยไหมเนี่ยคานิดหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย นั่นแหละนั่นแหละ มาช่วยกันหน่อยช่วยกันตีนั่นแหละอาชีพเดียวกันก็จู่ด้วยกันได้น่ะโจ ตายจะตายเย่ล่าคานิดสำเร็จเสร็จสิ้น คุยกับต้นไม้อีกแล้วกูเว้ย อ่ะโอเคต้นไม้ เฮ้ย quest ต่อไปเราจะได้ลงดันแล้วครับโอ้โห ลงดันแต่ลงคนเดียวนี่มันจะดีเหรอ dungeon มันขึ้นชื่อว่าต้องลงหลายๆคนอยู่นะเนี่ยเราขอตี้กับใครเขาได้ไหมเนี่ยขอตี้สักนิดนึงอะแบบ อ้าวไอ้เหี้ยเอาตาย เอาตาย เอาแล้วมึงตายต่อหน้ากูเลย เอาแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วนั่นไงเขาตีเราด้วยเขาตีเราด้วยแหละมา ได้เพื่อนลงดันแล้วเว้ย เอาเว้ยโอเคไปกัน2คนพระกับอาชีพ warrior เนี่ยก็น่าจะไปกันด้วยกันได้ กว่าเราจะหา กันจนเจอ cutscene โห เป็นอะไรที่แบบ เป็นอะไรที่แบบโอ้โหนี่มันมาดากัสการ์แบบ บึ้ม โอ้โห กินปากไม่ใช่เรื่องตลกป้า โอ้โหลงดันนี่ต้องมาเจอตัวพวกนี้เลยเนี่ยมาถึงก็บวกกันแล้วจะ โจสองทีตายสองทีตายไม่ใช่ มึงช่วยกูหน่อยเฮ้อะนะ ไป เรามีตัวฮิวเรามีตัวฮิว ไม่ต้องสนไม่ต้องสนเรามี damage ที่ดี เยอะนี่ไงแค่2ตัวก็อยู่ได้นะ2ตัวก็ได้อยู่ อย่ามายุ่งกับเพื่อนเรา เดฮิวโอเคโอเค <laughs> บวกเลยเดฮิวโอเคตัวนี้แหละจ้า ฟาด เอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยแลของแลได้รับของเลย น่าดีใจป่าวะ quest รับ quest รับ quest โอ้ cutscene เด็กน้อย นั่งเล่นกับพวกตัวพวกนี้อยู่แล้วไอ้ตัวพวกนี้มันไม่ทำอะไรเด็กเลย ไอหัวงอกไม่ กล้าทำอย่างนั้นกับ ลิงน้อยได้ยังไง
술래잡긴 그만하고
เลิกเล่นซ่อนแอบ
이제 가자.
ไปก็ได้แล้ว
실컷 놀았으니까 괜 찮 지?
ท่านมีความสุข ที่ท่านจะได้เล่นได้อะไรนั่นน่ะ ไอหัวงอกอีกแล้วหัวงอกอีกแล้ว หล่อหน้าตาก็ใช้ได้ไม่น่าเป็นโลลิคอนเลยบ้าเฮ้ย ลวงหมด หมด เอาหมดโอเค ชื่ออะไรเนี่ยซูโค โดด อย่าทำพระเรา โอเคนั่น ฆ่ามัน นั่นแหละโอ้โหโอ้โห สกัดมันสกัด ตายต้องตายบอสไม่ตายชิบหายแล้วหมดพลังหมดแล้วกด R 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 excellent kill สับเทพมากกล่องของขวัญกล่องอะไรเนี่ย โอ้ ไม่ <laughs> อันนี้อะไรเนี่ยไอ้เก็บอะไรเนี่ย <laughs> ของเต็มโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวไอ้นี่ตาย เดี๋ยวพระตายเดี๋ยวก่อนอย่าไปห่วงของมาก พระตายชิบหายหมดนี่คือเราออกได้แล้วใช่ไหม โอเค ออกโอเคนะก็จะลงดันโอเคนะครับก็สำหรับเกมนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะเป็นเกม Action MMORPG ที่สุดยอดนะเป็นอะไรที่ใช้ได้นะมี combo มีการตีวืดด้วยแม่งต้องไปอัพตีแม่นอีกนะคลินี่สะใจสุดๆนะก็ไปลองเล่นกันดูได้สำหรับคนที่แบบเฉยๆสำหรับเกมแนวแบบนี้นะก็ลองเล่นดูได้นะเพราะว่ามันก็ภาพสวยนะฮะลองเสพภาพหรือไม่ก็หาสาวจีบดูนะฮะเมื่อกี้ก็เจออยู่คนนึงเนี่ยเป็นผู้ชายแน่นอนโอเคก็ต้องขอจากลาแต่เพียงแค่นี้นะฮะเฮ้ยไอ้ลิงบ้าตีแม่งสับซะหน่อยไอ้บ้าอย่าไปไล่เขาโอ้ยคลี347บ๊ายบายสุโขย